กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอการทำงานของโรงพยาบาลวชิระพยาบาล ซึ่งถือเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยของคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ซึ่งมีเป้าหมายอยากจะให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน ลดความเหลื่อมล้ำทางการแพทย์นั่นเองนะคะ มาในสัปดาห์นี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกดูเรื่องของการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่มีแนวความคิดให้เดินหน้าศึกษางานวิจัยและนำมาต่อยอดการสาธารณสุขของประเทศไทยให้มีความเจริญและรุดหน้ามากยิ่งขึ้นไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ในอดีตเนี่ยเราเป็นโรงพยาบาลวชิระพยาบาลมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับสถานะมาเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครนะครับ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะเราก็มีพรบ จัดตั้งมหาวิทยาลัยนะตอนนั้นใช้ชื่อเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร นะครับ เราก็เป็นคณะแพทย์ที่อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อมหาวิทยาลัยมาเป็นมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะฮะบทบาทของเราจากเดิมที่เป็นโรงพยาบาลรักษาคนไข้ธรรมดานะครับ เราก็เป็นโรงเรียนแพทย์เป็นคณะแพทย์นะครับ ซึ่งก็มีทั้งบทบาทในเรื่องของการรักษาพยาบาลและการเรียนการสอน ร่วมกับการวิจัย นะเราก็พยายามทำวิจัยค้นคว้าในความรู้ใหม่ๆนะฮะวิธีการรักษาใหม่ๆ หรือกระบวนการการรักษานะโดยเฉพาะมุ่งเน้นในกลุ่มโรคของคนเมืองนะฮะเราหาวิธีการที่ทำไงก็ตามที่จะดูแลคนเมืองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาความรู้จากการค้นคว้าวิจัยทั้งหลายเนี่ยมาสู่วิธีการรักษา มาสู่การเรียนการสอนนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเราเนี่ยเราเป็น คณะแพทย์ภายใต้มหาวิทยาลัยในกำกับนอกระบบ นะฮะเรามีความคล่องตัว สูงมากนะครับ เราได้รับงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร ได้รับ ความช่วยเหลือจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรที่จะ มีความรู้มี ทรัพยากรใกล้เคียงกับโรงเรียนแพทย์ชั้นนำของประเทศไทยเช่นกันนะครับ และในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องเรียนตรงๆว่า นโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ ท่านมีความชัดเจน ในเรื่องของการดูแลสุขภาพที่เป็นปฐมภูมิ นะครับ ท่านเน้นเรื่องของปฐมภูมิ เพราะฉะนั้นวชิรพยาบาลเองเนี่ยนอกจากเป็นโรงเรียนแพทย์ที่ดูแลในแง่ของโรคซับซ้อนนะที่เรียกว่าเป็นตติยภูมิขั้นสูงแล้วเนี่ย เรายังดูแลกลุ่มที่เป็นปฐมภูมิด้วยนะฮะเราพยายามเชื่อมโยงนะฮะ การดูแลรักษาในปฐมภูมินะโดยเฉพาะ กลุ่มที่อยู่ในสถานบริการสาธารณสุข นะศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครของสำนักอนามัย ให้เชื่อมโยงเข้าสู่ โรงโรงพยาบาลวชิรพยาบาลให้ได้อย่างไร้รอยต่อนะครับเพราะเดิมเนี่ยการเข้าถึงของคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เวลาไปศูนย์บริการสาธารณสุขเนี่ยอาจจะขาดความมั่นใจ ในการดูแลของทีมแพทย์ทีมผู้ดูแลรักษาพยายามไปโรงพยาบาลใหญ่ๆคือสภาพของคนเมืองจะเป็นอย่างนี้ฮะคืออยากจะไปโรงพยาบาลใหญ่นะพอไปศูนย์บริการสาธารณสุขหรือไปโรงพยาบาลเล็กๆขาดความมั่นใจ อันสิ่งที่เราทำก็คือเราจะพยายามทำให้ศูนย์บริการเนี่ยมีความเข้มแข็งมีศักยภาพที่ดีนะครับที่ดูแล ประชาชนได้ อย่างดีนะครับซึ่งเรามีประสบการณ์ในช่วงของโควิดที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับปริมาณของคนไข้ที่เยอะมากๆได้นะก็ต้องอาศัยศูนย์บริการสาธารณสุขอาศัยโรงพยาบาลเล็กที่อยู่ เป็นเครือข่ายนะฮะทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายอันนี้จะช่วยทำให้การทำงานลื่นไหลดีขึ้นนะครับ คือวชิรพยาบาลเรามีเครือข่ายที่สำคัญที่เราเรียกว่าดุสิตโมเดล นะครับดุสิตโมเดลเนี่ยเราจะดูแลคนในสี่เขตนะที่วชิรพยาบาลรับผิดชอบหรืออยู่ใกล้ๆวชิรพยาบาลอย่างเช่นดุสิตบางพลัดบางซื่อพระนคร นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับไปศูนย์บริการสาธารณสุขนะฮะทั้งเจ็ดศูนย์ นะครับ หรือไปคลินิกที่เป็นเครือข่ายของเราอีกห้าคลินิกนะฮะ จะส่งต่อข้อมูลของคนไข้เข้ามาวชิรพยาบาลก็ผ่านออนไลน์เข้ามานะครับ บุคลากรทางด้านการแพทย์ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ขาดแคลนนะครับโดยเฉพาะ พยาบาลนะครับอันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นปัญหาของประเทศเลยนะครับนะฮะโดยเฉพาะ พยาบาล น้องๆที่จบออกมาเนี่ยแทนที่จะอยู่ในภาครัฐเนี่ยก็ออกไปอยู่ภาคเอกชน นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเราเองก็มีการเพิ่มการผลิต ของพยาบาลโดยผ่านทางคณะพยาบาลนะครับนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งก็กลับมาทำงานที่วชิรพยาบาลส่วนหนึ่งก็ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับสังกัดของกรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามเพิ่มศักยภาพของอาจารย์เองนะครับอาจารย์พยาบาลเนี่ยจะมีศักยภาพได้ก็ต้องผ่าน จากการเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลมาก่อนนะครับเราก็มีโครงการที่จะ ช่วยสนับสนุนการผลิตอาจารย์พยาบาลนะครับก็โอนย้าย น้องๆพยาบาลที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญไปเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็ไปเรียนต่อเพื่อพัฒนาเป็นอาจารย์ต่อแล้วก็สามารถที่จะผลิตพยาบาลที่เก่งและมีคุณภาพได้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราร่วมมือกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณอยู่นะครับ การวิจัยเราก็เน้นการวิจัยในโรคเขตเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างที่ในกลุ่มโรค สิบโรคที่เรามุ่งเน้นนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับเพราะว่าหนึ่งในเกณฑ์ชี้วัดของการที่จะเป็น การรับรองรอยโรคก็มีเรื่องของงานวิจัยอยู่นะครับเราก็ใช้ฐานความรู้ตรงนี้เนี่ย มาต่อยอดนะฮะในแง่ของการรักษาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการสอนนะสอนทั้งนักศึกษาแพทย์สอนทั้งผู้เชี่ยวชาญให้มีความรู้ความชำนาญตรงนี้มากขึ้นครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนั้นมีเป้าหมายอยากจะให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน ถือเป็นการลดความเหลื่อมล้ำก็สอดคล้องกันเลยนะคะกับนโยบายที่อยากจะให้วชิรพยาบาลนั้นมุ่งมั่นในการสร้างประโยชน์สาธารณะและสุขภาพของประชาชนค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ